คลิปนี้จะพาทุกคนนะครับ ไปไหว้สักการะพระธาตุวัดกอก พระธาตุวัดกอกนะครับ ตั้งอยู่ในวัดกอกปะปอเมืองทีตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ จะอยู่ที่ถนนเชื่อมหมู่บ้าน ระหว่างบ้านเมืองทีไปบ้านปะปอครับ บริเวณรอบๆพระธาตุนะครับ ก็จะมีต้นไม้ต้นไทรสวนหย่อม แล้วก็มีบ่อน้ำซึ่งมองไปรอบๆ ก็รู้สึกร่มรื่น แล้วก็สะอาดตาดีครับ ซึ่งวันที่ผมมานี่ก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดีครับ ก็จะมีแม่ชีมาเข้าศีลทำสมาธิ ด้านในนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่นั่งประดิษฐานอยู่ ส่วนด้านนอกก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปตั้งอยู่เรียงรายรอบๆพระธาตุ ระหว่างที่ผมกำลังเดินขึ้นมากราบไหว้สักการะนั้น ก็มีแม่ชีสองคนนั่งอยู่ ซึ่งกำลังนั่งทำสมาธิ ผมก็ต้องค่อยๆเดินขึ้นมาอย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิของแม่ชี นอกจากพระธาตุนั้น ก็นี่ก็ยังมีหอระฆังสามชั้นอีกด้วย ตั้งอยู่ใจกลางวัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการและสวยงาม หลายคนนะครับที่กำลังอยากทำบุญแต่ยังหาสถานที่ไปไม่ได้ ก็แนะนำที่นี่เลยครับ วัดกอกพ่อปอเมืองทีครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดา ข้างหน้าจะพาไปดูสถานที่กันไหนนั่น รอรับชมเลยครับ